ทั้งหมดแถว ตรง หน้าเดิน
เป็น พิธีการเปลี่ยนดอกไม้นะคะ เปลี่ยนดอกไม้เมื่อเต็มพานแล้ว แล้วก็จะมีพานใหม่มานะคะ แถวแรกก็เป็น อ่า แถวแรกก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ เก็บดอกไม้พานเต็ม แถวสองก็จะเป็นเจ้าหน้าที่วางพานนะคะ ไปแล้วนะคะ นี่ก็จะมี ประชาชนนะคะ หลั่งไหลมากราบไหว้พระองค์ท่าน นะคะ อนุสาวรีย์รัชกาลที่เก้านะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้า อยู่ตลอดเวลานะคะ ประชาชนคนผู้คนเยอะมากเลยนะคะ เป็นดอกไม้พระราชทาน พระราชทานนะคะ ในการกราบไหว้อนุสาวรีย์ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ แล้วก็ดอกไม้ก็จะเวียน เวียนนะคะนำมาไหว้อีกนะคะ ไปดู จุดที่ จุดที่พระราชทาน ดอกไม้แก่ประชาชนนะคะ พระราชทานฟรีนะคะ ดอกไม้พระราชทานฟรี อยู่ทางนี้นะคะ ทางนี้นะคะ
เรายังอยู่ก่อนนะเดี๋ยว
จุดหนึ่งนะคะ
ส
ตรงนี้เป็นประรำพิธีค่ะ
ยาม ใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะน่ารักมากๆเลยกระเป๋านะคะ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ก่อรักอีกหลายคน สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ
รับชมฟรีนะคะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกท่วงทุกทำนองทุกคำร้อง คือเอกลักษณ์ของคนไทยจริงๆนะคะ อ่ามาฟังต่อเลยนะคะสำหรับเพลงนี้
ขอบพระคุณที่รับชมในช่อง YouTube หนูนาพาไปดูเด้อค่ะ
เอกลักษณ์ไทยค่ะ
ขอบคุณนะคะ รับชมคลิปจนจบนะคะ รับชมโฆษณาจนจบเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนรายได้ให้หนูนาในเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้น้ำเด้อค่ะเด้อ มาเด้อจ้ามาเบิ่งน้ำกันค่ะ ค่ะ มาไหว้ อนุสาวรีย์พระมหาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่เก้านำกันเด้อจ้าเด้อที่นางเลิ้งค่ะกทมเด้อจ้า ทางนี้มีดนตรีนะคะฟรีนะคะ
หลายร้อยปี ดีไทย
สวดสวด
ดังล
สาธุประเทศชาติเจริญเด้อจ้าเด้อ
ไปทั้งโลก